ทุกวันพลังต้องพร้อม พกไมโลไว้เรื่องไหนก็พร้อมลุย
สวัสดีค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกทุกคนเลยนะคะพบกันนะคะในเพจโค้ชนานาปาฏิหาริย์ค่ะนะคะไม่ได้เจอกันหนึ่งวันนะคะการยังคิดถึงทุกๆคนนะเพจตรงนี้นะคะกราบสวัสดีทุกๆคนอีกรอบหนึ่งค่ะ เย้ ทำอะไร ก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสดดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราคนโชคดีไม่เดินลงทางและความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี สวัสดีจ้ากราบสวัสดีทุกทุกคนนะคะ เลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี
ทำถูกวิธีแบบนี้
อีคิวละง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย
ขอให้
รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
ด้วยด้วยน้ำใจ
และมี
สุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเองเย้ ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายอยากมีชะตาขาขึ้นนะคะเป็นเศรษฐีต้องรู้สิ่งนี้นะคะกราบสวัสดีทุกๆคนค่ะ
แล้วเมื่อไรจะมี
เฮงกับเขา แม่แม่นะคะพูดมาเร็วๆนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนนะคะเห็นใครบ้างนะคะไม่เห็นใครบ้างนะคะอย่าพึ่งนะคะเบิกบานก่อนสถานีแห่งนี้แลกกับความเบิกบานกันจ้า ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
รวยด้วยน้ำใจ
และมีสุขอุรา
เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา ชีวิตสุดบา ไม่มีได้ควางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องให้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงเย้ มีเฮงกับเขา จอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา เย้ โอเคนะคะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะกราบสวัสดีกันทุกๆคนค่ะโค้ชนานาปาฏิหาริย์สร้างเองได้นะคะหรือเรียกอะไรก็แล้วแต่ค่ะกราบสวัสดีทุกๆคนนะตรงนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะกับหัวข้อวันนี้นะคะรู้สิ่งนี้ชะตาขาขึ้นเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนค่ะซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ตามหาความสำเร็จค่ะไม่ว่าจะในเรื่องของทำไมคะมนุษย์โดยทั่วไปส่วนใหญ่นั่นก็คือต้องการนะคะนั่นก็คือหกด้านของชีวิตค่ะไม่ใช่แต่เรื่องรวยในเรื่องของการเงินค่ะรวยความสุขนะคะการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพสู่การแบ่งปันสู่สังคมเราเองก็คือคนหนึ่งที่ตามหาสิ่งนั้นหรือว่าทั้งหกด้านของชีวิตวันนี้กับการเจอทางลัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะนั่นก็คือกฎจักรวาลและแรงดึงดูดหลายๆคนอาจจะพูดว่าเอ๊ะกฎจักรวาลและแรงดึงดูดคืออะไรก็คือกฎธรรมชาติเปรียบเสมือนว่าเฮ้ยหากเราคิดสิ่งไหน นะคะหรือว่าหากเรากระโดดตึกทำไมคะเราก็ต้องตกตึกกฎจักรวาลก็คือกฎที่ปกครองโลกใบนี้แต่จะมีอีกสักกี่คนที่ล่วงรู้หรือใช้ความลับนี้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเราเองก็คือคนหนึ่งค่ะที่เปลี่ยนแปลงจากการได้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันค่ะหรือว่าเราก็คือคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงจากการได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนั่นก็คือคุณครูพัสตาศาสริธนากุลวันนี้เราเองก็คือปฏิเสธไม่ได้นั่นก็คือเฮ้ยเรามีทำไมคะความนั่นก็คือการที่เราอยากรวยแต่หลายๆคนรู้ไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเฮ้ยฉันอยากรวยอยากรวยแต่มันไม่เคยที่จะสำเร็จหรือประสบผลสำเร็จในชีวิตของเราเลยค่ะเพราะความว่าอยากกับความเชื่อซึ่งหากเราเป็นคนหนึ่งค่ะที่บอกตัวเองว่าฉันอยากรวย ฉันอยากรวยจังเลยนั่นคือมันไม่สามารถที่ทำให้เราไปถึงในสิ่งที่เราต้องการได้เลยค่ะแต่ถ้าคุณบอกตัวเองว่าฉันเชื่อว่าฉันรวยได้ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างฉันสามารถเป็นมันได้ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ฉันทำมันถูกต้องอย่างแน่นอนฉันเชื่อว่าฉันคือคนหนึ่งที่รวยเป็นเศรษฐีหรือว่ารวยซึ่งการรวยของเราในที่นี้ค่ะมันไม่ใช่แค่รวยในเรื่องการเงินแต่เป็นรวยความสุขซึ่งหลายๆคนอาจจะรวยในเรื่องการเงินแต่ทำไมคะความสุขนะคะตามหาความสุขเอ่ยตามหาทำไมคะความรักเอ่ย นะคะหรือว่าการแบ่งปันคืนสู่สังคมซึ่งหากใครมีครบทั้งหกด้านของชีวิตซึ่งเราเองก็คือคนหนึ่งที่ตามหาเช่นเดียวกันค่ะวันนี้กับความลับหนึ่งที่รู้สิ่งนี้มีชะตาเศรษฐีขาขึ้นอย่างแน่นอนนั่นก็คือรู้เกี่ยวกับอะไรก่อนที่เราจะเริ่มหัวข้อที่หนึ่งขออนุญาตนะคะเช็คภาพเช็คเสียงตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะ เห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะก็อย่าว่ากันเลยค่ะนะคะเพจนี้ยังส่งต่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะกฎจักรวาลและแรงดึงดูดให้กับทุกๆท่านค่ะเพราะเราเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเฮ้ยใครที่เขาล่วงรู้ความลับนี้เขาคงได้เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือนำเอาบทเรียนที่ฉันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือฉันได้ลงมือทำในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันกับคำสอนของผู้หญิงคนหนึ่งคุณครูพัฒนาศศิธนากุลไปเปลี่ยนแปลงใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าไปเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเป็นชีวิตของเขาให้มีชะตาขาขึ้นตลอดกาลเพราะเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตามหาความสำเร็จค่ะนะคะ ขออนุญาตนะคะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะเห็นใครบ้างนะคะไม่เห็นใครบ้างก็อย่าว่ากันเลยค่ะขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งนะคะเมื่อวานไม่ได้มาค่ะคิดถึงเพจนี้นะคะเมื่อวานเป็นคลิปสั้นๆนะคะกราบสวัสดีทุกคนเลยเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างก็อย่าว่ากันเลยค่ะนะคะขออนุญาตนาแชร์แบ่งปันตัวเองสักครึ่งนาทีค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะ ขออนุญาตนะคะแชร์ตัวเองสัก แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองแบ่งปันนะคะลงหน้าเฟซค่ะนะคะสวัสดีทุกๆคนนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองเข้าหน้าเฟซค่ะ มีความสุขนะคะและก็ตื่นเต้นทุกๆครั้งนะคะในการแบ่งปันนะคะสิ่งที่ดีกับทุกๆคนค่ะเพราะเราเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเฮ้ยใครที่เขาได้ล่วงรู้ความลับนี้ในการเปลี่ยนแปลงนะคะเขาทำไมคะต้องโชคดีเหมือนฉันที่ได้รับอย่างแน่นอนนะคะวันแรกบอกกับตัวเองอย่างไรนะคะทุกๆวันในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันโคตรโชคดีจังเลยอย่างน้อยฉันก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเห็นคนที่ฉันรักหรืออย่างน้อยฉันก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาทุกๆวันมันมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกๆวันค่ะอาจจะมีทำไมคะเผลอที่จะบ้างนะคะเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งค่ะนะคะวันนี้กับการเจอทางลัดการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะรู้สิ่งนี้คุณมีชะตาขาขึ้นอย่างแน่นอนสิ่งแรกที่คุณต้องรู้นั่นก็คืออารมณ์ที่เรามองเฮ้ยวันนี้กับอารมณ์ที่เรามองหลายๆคนแน่นอนค่ะเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ปฏิเสธเลยค่ะว่าเราก็คือคนหนึ่งที่ตามหาความสำเร็จ เราก็คือคนหนึ่งที่อยากรวย แต่มันเป็นเพียงคำว่าอยาก มันบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ซึ่งเรามองว่าเฮ้ยปาฏิหาริย์สามารถที่จะเกิดขึ้นกับทุกคน แต่ฉันคงทำไมคะเป็นไปไม่ได้หรอก เราเองคือคนหนึ่งที่คิดแบบนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นความคิดของเราค่ะไม่ว่าคุณจะคิดอะไรมันไม่ผิด แต่วันนี้เมื่อเราปรารถนาหรือต้องการที่จะเป็นคนร่ำรวย สิ่งหนึ่งนั่นก็คือความคิดของเราเป็นอย่างไร เราบอกว่าเฮ้ยคนอื่นเขาทำไมคะ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเขา แต่เราไม่เคยเชื่อในปาฏิหาริย์ของเราเลยว่าเฮ้ยเราก็คือคนหนึ่งที่เป็นได้เช่นเดียวกัน มนุษย์โดยทั่วไปดำเนินการความเชื่อค่ะ ไม่ว่าคุณจะเชื่ออย่างไร มันไม่ผิดแต่สิ่งที่คุณเชื่อจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เมื่อคุณเชื่อว่าเฮ้ยฉันสามารถเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาสำเร็จหรือลุกขึ้นมาเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาร่ำรวยได้ คุณก็คือคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น ไม่แปลกค่ะทำไมมนุษย์ดำเนินตามความเชื่อ เพราะเราเชื่อแบบไหนมันจะเป็นแบบนั้น เปรียบเสมือนว่าความคิดความรู้สึกของเราส่งผลต่อการลงมือทำวันนี้เราก็คือคนหนึ่งที่ปรารถนาตามหาความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยและสิ่งที่เราคิดล่ะ เราคิดเหมือนคนที่สำเร็จหรือเปล่า นาขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ หลายๆคนหรือเราก็เป็นคนหนึ่งที่ตาม นั่นก็คือต้องการที่จะรวย เฮ้ยวันนี้หากเราถอดสามารถถอดมันสมองของเราได้ เอามันสมองของเราออกแล้วเอามันสมองของคุณครูพัสตาหรือว่าเอามันสมองของแอลเบิร์ตไอน์สไตน์เข้าไป คุณว่าคุณจะมีความคิดเหมือนใคร ไม่แปลกค่ะ เราก็มีความคิดเหมือนคนที่ประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันทำให้สำเร็จง่าย นั่นก็คือการที่เราก๊อปปี้คนสำเร็จหรือว่าคนที่เขาร่ำรวย เขาคิดอย่างไรหรือเขาทำอะไร สิ่งนั้นเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ เพราะชีวิตของเราตามหาแต่เราไม่รู้ว่าคนที่เราคบเป็นคนประเภทอย่างเป็นคนประเภทอะแบบไหน เราต้องการสำเร็จแต่เราคบใครอยู่ แต่เมื่อเจอทางลัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิต นั่นก็คือได้เจอคุณครูพัสตาสาสิริธนากุลค่ะทำไมเราต้องติดตามผู้หญิงคนนี้ เพราะจากอดีตผู้หญิงคนหนึ่ง มีหนี้สิบล้านบาท ปลดหนี้สามเดือนสิบล้านเจ็ดเดือนนำพาธุรกิจตัวเองอย่างไรสู่หนึ่งร้อยล้าน คุณครูใช้ทางลัดในการดำเนินธุรกิจอย่างไร ที่ทำให้คุณครูประสบผลสำเร็จจากอดีตผู้หญิงคนหนึ่งติดลบ นั่นคือสิ่งที่มันทำให้เราคิดหรือถึงบางอ้อทำไมเราต้องเรียนกับคนที่สำเร็จ เพราะหรือหลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ออกค่ะ วันนี้คุณอยากเป็นอะไรคะ คนที่ตีกอล์ฟเก่ง เราต้องเรียนตีกอล์ฟกับใคร เราอยากเป็นนักดนตรีที่เก่งที่สุดในโลก เราควรเรียนกับใคร เราอยากเป็นนักดนตรีที่เก่งที่สุดในโลก หากเรามีพี่เลี้ยงที่เป็นนักดนตรีที่เขาเก่งที่สุดในโลก คุณว่าคุณจะเป็นเหมือนเขาไหม แน่นอนเราต้องเป็นเหมือนเขา เพราะฉะนั้นคนที่เราคบหรือคนที่เรากำลังติดตาม หรือแหกสองทาง เขามีผลลัพธ์หรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เราตอบตัวเองได้วันนี้กับการใช้ทางลัดเฮ้ยในเมื่อความคิดของฉันที่ผ่านมามันไม่เคยทำให้ฉันสำเร็จเลยไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในการลงมือทำของเราเราตามหาวิธีการในสิ่งที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จแต่มันไม่เคยทำให้เราประสบผลสำเร็จแต่เมื่อเจอทางลัดเราไม่ผิดค่ะไม่ว่าคุณจะเลือกใช้ทางลัดนี้หรือเปล่ามันไม่ผิดแต่วันนี้เมื่อเราต้องการที่จะประสบผลสำเร็จหรือเป็นคนร่ำรวยและคนร่ำรวยหรือคนที่สำเร็จเขาคิดอย่างไรนั่นคือเราไม่มีข้อแม้ข้อแต่ข้อเถียงข้อถามในการเดินตามแบบหรือว่าในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาเป็นเพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่า ไม่ทำไมคะกับคำพูดที่ว่าไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวนั่นคือเราใช้กับไอดอลของเราเพราะฉะนั้นวันนี้กับคนที่เรา แหกส่องทางหรือเราติดตามหรือเราเอาตาหูกายจมูกลิ้นใจของเราไปดูมันคือใครเพราะฉะนั้นเราจะเป็นเหมือนคนที่เราติดตามเฮ้ยมันถึงบางอ้อว่าแต่ก่อนทำไมอดีตที่ฉันผ่านมาฉันถึงไม่หรือฉันต้องการที่จะประสบผลสำเร็จแต่มันไม่สำเร็จสักทีเพราะเราไม่มีไอดอลในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะฉะนั้นคนที่เราคิดหรือคนที่เราเอาตาหูกายจมูกวาจาใจหรือลิ้นความรู้สึกของเราไปอยู่ร่วมด้วยเราย่อมเป็นแบบนั้นไม่แปลกค่ะเราลองไปดูเพื่อนห้าคนของเรานะคะหากเราคบเพื่อนที่กินเหล้าแน่นอนเราก็มีเพื่อนที่กินเหล้าเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันวันนี้คนที่เราคบห้าคนค่ะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าคุณจะต้องการหรือปรารถนาเป็นคนร่ำรวยเฮ้ยคนร่ำรวยเขาคิดอย่างไรเขาทำอย่างไรเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากอะไรเพราะฉะนั้นทางลัดที่มันทำให้เราสำเร็จเร็วที่สุดนั่นก็คือการก๊อปปี้แต่การก๊อปปี้ของเราหลายๆคนอาจจะไปก๊อปปี้ในวันที่เขาสำเร็จแล้วแต่เราไม่เคยทำไมคะย้อนกลับไปเมื่อ สองถึงสาม ปีหรืออดีตที่ผ่านมาว่าเขาทำอย่างไรเพราะฉะนั้นเราต้องก๊อปปี้ตั้งแต่เขาเริ่มหรือว่าเราหาไอดอลตั้งแต่ที่เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิต นะคะวันนี้หลายๆคนอาจจะนับก้าวที่หนึ่งร้อยของเขาแต่เราไม่เคยที่จะก้าวแรกคือเราเปรียบเทียบกับสิ่งที่ไอดอลหรือสิ่งที่คนสำเร็จทำแต่เรา ไม่เปรียบเทียบว่าเฮ้ยนั่นคือก้าวที่ทำไมคะหนึ่งร้อยของเขาแต่วันนี้กับก้าวที่ก้าวแรกของเราเฮ้ยหากวันนี้เราไม่เปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งความคิดของเรามันไม่เปลี่ยนแล้วเราจะสำเร็จได้อย่างไรหลายๆคนอาจจะถามว่าพี่ขาพี่ว่าใครคะว่าเราค่ะว่าตัวของเราเองในอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในระหว่างแน่นอนการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคที่เข้ามาเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยอารมณ์ความรู้สึกเท่ากับอนาคตวันนี้หากเราคือคนหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จหรือร่ำรวย เราจะมีอารมณ์อย่างไร เพราะฉะนั้นหลายๆคนบอกว่ารอก่อนค่ะ รอหนูรวยก่อน ซึ่งคำว่ารอหรือว่ามันไม่เคยทำให้เราสำเร็จ เพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกอย่างสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญอย่างมากนั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึกของเรามันต้องฟินต้องอินกับจินตนาการหรือเรามองเห็นภาพของเราที่สำเร็จไปแล้ว ถ้านั้นทำไมคะแอลเบิร์ตไอน์สไตน์คงไม่บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นั่นมันเป็นที่ไปที่มาเหมือนกันทำไมเราต้องเถียงคนระดับโลกวันนี้กับกฎหรือว่ากฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งรู้ไหมคะว่า กฎข้อหนึ่งที่มันสำคัญมากนั่นก็คือกฎแห่งการสะท้อนกลับหรือว่ากฎแห่งกรรมหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ทำไมคะนินทาโมโหหงุดหงิดเรานินทาใครแต่หารู้ไหมว่าการที่เรานินทาหรือว่าไปนั้นแน่นอนเราย่อมได้รับผลสะท้อนกลับนั่นก็คือกฎกฎแห่งกรรมก็เป็นอีกกฎหนึ่งในกฎที่ปกครองโลกใบนี้หรือว่ากฎจักรวาลและแรงดึงดูดเพราะเป็นเป็นกฎอีกหนึ่งกฎในสิบห้ากฎวันนี้หากเราสะท้อนด้านไหนออกไปค่ะไม่ว่าคุณจะรับ จะต้องการสิ่งนั้นหรือไม่ต้องการแต่เมื่อเราสะท้อนออกไปเช่นว่าความรู้สึกของเราเมื่อคุณส่งสัญญาณความรู้สึกไม่ว่าเรื่องที่คุณปรารถนาหรือเรื่องที่คุณไม่ต้องการแต่เมื่อเราเอาความรู้สึกของเราไปร่วมด้วยแน่นอนเรารู้ว่าเฮ้ยหากฉันทำไมคะนินทาอิจฉาหรือเราไม่เคยที่จะยินดีในเรื่องราวที่น่ายินดีของผู้อื่นเปรียบเสมือนว่าเรื่องราวนั้นฉันก็ได้รับมันเฉกเช่นเดียวกันเราไม่เคยยินดีปรีดาเราไม่เคยเรื่องที่น่ายินดีทำไมคะกลับไม่ยินดีเมื่อเราไม่สะท้อนออกไปแน่นอนจักรวาลไม่รู้ค่ะว่าสิ่งนั้นเราชอบหรือไม่ชอบแต่เมื่อคุณสะท้อนออกไปไม่ว่าความรู้สึกของคุณจะบอกว่าฉันมีหนี้คุณไม่ได้เคยต้องการหนี้แต่ทำไมหนี้ถึงวิ่งเข้ามาหาเพราะมันมีคำว่าหนี้เพราะฉะนั้นคำพูดหรือพลังหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของเราจักรวาลก็เปรียบเสมือนบ่อยเมื่อเราส่งสัญญาณอันไหนออกไปสิ่งนั้นย่อมสะท้อนกลับมันก็ตรงกับกฎหนึ่งในกฎจักรวาลและแรงดูดในสิบห้ากฎนั่นก็คือกฎแห่งการสะท้อนกลับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหรือดึงดูดถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเราค่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสิ่งที่เราดึงดูดมาทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะเลือกที่จะดึงดูดด้านลบหรือด้านบวกเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เราส่งสะท้อนไปอารมณ์เท่ากับอนาคต เราจะส่งสัญญาณหรือปล่อยสัญญาณไปด้านไหนมันไม่ผิดค่ะแต่เรายอมรับการที่เราส่งสัญญาณหรือปล่อยไปได้ไหมหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำไมคะจับกลุ่มนินทาเรารู้ว่าเฮ้ยการที่ฉันต้องไปนินทาร่วมกับเขาเฮ้ยเรารู้ว่าการนินทาหรือว่าการที่เราไม่ได้อยู่ในกฎเมื่อเราเอาความรู้สึกของเราเฮ้ยฉันเอ๊ะนิดหนึ่งน่ะนินทากับเขานิดหนึ่งน่ะไปนิดหนึ่งน่ะแค่เราเอาความรู้สึกของเราไปนิดหนึ่งมันทำให้ผลลัพธ์ของเราทำไมคะมันตกหรือว่าเฮ้ยนั่นคือการฟิวตกไปแล้วแต่วันนี้เมื่อเรารู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ควรกระทำแต่เรายังทำอยู่ คุณก็จะได้รับหรือว่าผลสะท้อนนั้นกลับเช่นเดียวกัน ไม่แปลกทำไมบางคนทำไมคะ เดี๋ยวบวกบวกหรือเดี๋ยวบวกบวกลบลบ เราก็คือคนหนึ่งที่รู้ หลายๆคนอาจจะว่าพี่ขาใครจะมีความสุขหรือใครจะลุกขึ้นมาบวกขาดได้ทุกสถานการณ์ แน่นอนระหว่างทางที่คุณต้องเดินไป หรือใช้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหากยังไม่มีเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเข้ามาหรือว่าจักรวาลส่งมาล่อเราให้ไปเฮ้ยมีกลุ่มนินทาเอาสิเขาจะส่งบททดสอบมาเฮ้ยเธอจะเข้าไปร่วมกับกลุ่มนินทานั้นไหมเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยหากฉันไปมีอารมณ์ร่วมด้วยกับสิ่งนั้นฉันต้องกลับไปนับหนึ่งนั่นก็คือเริ่มหนึ่งใหม่เราตอบตัวเองได้ว่าเฮ้ยเราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกสักกี่ครั้งเพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกค่ะสิ่งที่เราไปร่วมด้วยหรือตาหูกายจมูก ลิ้นใจของเราไปอยู่กับสิ่งไหนสิ่งนั้นย่อมถูกดึงดูดเพราะฉะนั้นเราคือตัวปล่อยสัญญาณการเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อเรารู้ว่ารู้ว่าอารมณ์เท่ากับอนาคตคุณจะรักษาอารมณ์ในหัวใจของคุณหรือนะคะหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่คะก็ทำไมคะคนรอบข้างหนูเขาคิดลบกันหมดจะให้หนูทำไมคะคิดบวกได้อย่างไรวันนี้หากเราไม่ไปสนใจนั่นก็คือเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะไปบังคับไม่ให้ใครนินทาหรือพูดหรืออะไรได้แต่เมื่อเราอยู่ในกฎจักรวาลและแรงดูดเรารู้ว่าเฮ้ยการนินทามันทำให้ผลลัพธ์ของฉันตกลงคุณจะไม่ยอมที่จะเอาหัวใจของคุณเข้าไปร่วมไปกับสิ่งนั้นด้วยนั่นก็คือการที่เราไม่เอาเนาะ เพราะฉะนั้นโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอกเราถึงพูดว่าเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะบังคับโลกภายนอกได้ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะเข้ามาเราไม่สามารถบอกได้เลยค่ะว่าอย่าอย่าอย่าเข้ามาหาฉันนะแต่เราสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกในหัวใจของเราได้ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดีมากเสมอวันนี้หากเราต้องการที่จะทำไมคะกัดเตื้อเขาเรียกว่า เปลี่ยนผลลัพธ์เราทำไมเราถึงพูดว่าบวกขาดทุกสถานการณ์เพราะเราต้องการก้าวข้ามกระโดดแต่มนุษย์โดยส่วนใหญ่เมื่อเจอนั่นก็คือหลุมพรางของจักรวาลจักรวาลส่งบททดสอบมาให้เราทุกๆวันการที่คุณครูบอกว่าเฮ้ยอีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้วเฮ้ยผลลัพธ์ของฉันอีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้วนั่นคือทำไมคะเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มันใกล้จะถึงแล้วแต่จักรวาลส่งบททดสอบมาให้เราว่าเฮ้ยเธอจะรักษาอารมณ์นี้อารมณ์นี้ได้หรือเปล่าเมื่อเราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเอาหน่อยนะปี๊ดหน่อยนะสักสักนิดนึงนั่นก็คือการที่เราต้องกลับไปที่เดิมวันนี้หากเราอยู่ในกฎจักรวาลและแรงดูดคุณจะยอมที่จะระงับอารมณ์ของคุณ ให้ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งหรือรักษาอารมณ์ของเราได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไม่แปลกทำไมเขาถึงมีผลลัพธ์แต่ทำไมบางคนเขาถึงผลลัพธ์ของเขาถอยถอยกลับไป เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่อารมณ์ของเราแน่นอนการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตยังไงคุณก็ต้องเจอด่านทดสอบจากจักรวาลจักรวาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องจู้จี้จุกจิกเรื่องขุ่นข้องหมองมัวใจหรือเรื่องอะไรแต่เราต้องเป็นนักสังเกตค่ะนะคะหากเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างทำไมคะเกิดขึ้นดีมากเสมอฉันจะเอาน่ะหรือฉันจะไปต่อไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันมาบั่นทอนในหัวใจหรือความรู้สึกของฉันได้ฉันเอาอยู่ทุกสถานการณ์คุณจะตอกย้ำในการไปต่อหรือคุณจะบอกว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามามันเป็นอุปสรรคสำหรับฉันแล้วไม่ว่าคุณจะคิดอะไรมันไม่ผิดค่ะแต่เมื่อคุณเลือกที่จะเดินหน้าหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดที่เกิดขึ้นหรือเข้ามาทำไมคะ ดีมากเสมอ วันนี้เราเลือกอะไรมันไม่ผิดแต่มันอยู่ที่เราเลือกหากเรารู้ว่าเฮ้ยสิ่งนั้นมันไม่ดีแต่เราเข้าไปอยู่ด้วยไม่แปลกทำไมผลลัพธ์เราถึงกลับละกลับถอยวันนี้ก็เช่นเช่นเดียวกันค่ะสำหรับความลับนี้รู้สิ่งนี้ เป็นเศรษฐีแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความคิดของเราในเรื่องทำไมคะของคนที่ประสบผลสำเร็จหรือคนร่ำรวยเขาคิดอย่างไรใครคือไอดอลของเราและเรา ไม่มีคนสำเร็จคนไหนที่เขาไม่เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าเราเจอทางลัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะหากเราไม่เรียนรู้พัฒนาตัวเองเฮ้ยฉันจะใช้ทางลัดนี้อย่างไรทางลัดก็คือทางลัดแต่ใครที่จะลุกขึ้นมาเดินหรือว่า ทำตามทางลัดนี้ หรือคนจะคุณจะเป็นคนหนึ่งที่บอกว่า ฉันไม่ใช้ทางลัดฉันใช้ทางทำไมคะลงมือลองผิดลองถูกด้วยตัวเองหรือเปล่าซึ่งหาคนที่สำเร็จหรือต้องการที่สำเร็จไวเฮ้ยเขาจะลุกขึ้นมาทำไมคะเรียนรู้ลงมือทำพัฒนาตัวเองเพราะมันไม่มีคนสำเร็จคนไหนเลยค่ะที่เขาไม่เรียนรู้พัฒนาตัวเองในการไปต่อหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่ขาหนูเป็นพนักงานประจำหนูกลับมาหนูก็เหนื่อยแล้วแต่หากคุณเลือกที่จะสำเร็จหรือคุณจะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรคุณจะบอกกับตัวเองได้คุณจะเรียนรู้พัฒนาตัวเองคุณจะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรฉันเรียนรู้ได้ฉันพัฒนาตัวเองได้เวลาทุกคนมีเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมง ทุกคนได้เวลาไม่ว่าจะยากดีมีจนร่ำรวยค่ะเรามีเวลาเหมือนกันยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ใครจะลุกขึ้นมาจัดตารางเศรษฐีใครจะลุกขึ้นมาปฏิบัติหรือเลือกเส้นทางในการไปต่อหรือเลือกเส้นทางในเส้นทางที่เป็นเศรษฐีเพราะไม่ว่าจะยากดีมีจนเราทุกคนมียี่สิบแปดมียี่สิบสี่ชั่วโมง ทุกคนแต่ใครที่จะลุกขึ้นมาจัดสรรเวลาในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพราะทุกคนคู่ควร กับสิ่งที่ทุกคนปรารถนาวันนี้กับความลับหรือว่ารู้เรื่องนี้เป็นชะตาชีวิตเศรษฐีอย่างแน่นอนจงใจสร้างที่จะออกมาแบ่งปันสำหรับทุกๆคนค่ะนะคะเห็นใครบ้างทักใครบ้างไม่ได้ทักใครบ้างต้องกราบขออภัยด้วยนะคะวันนี้กับกับเดย์นี้ค่ะแล้วเรามาเจอเจอกันใหม่สำหรับคำพูดไหนนะอาจจะใช้ผิดบ้างถูกบ้างแต่ทุกๆคำทุกๆคำล้วนส่งต่อแบ่งปันในสิ่งที่เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ลงมือทำกับการใช้กฎจักรวาลและแรงดูดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราใช้ทางลัดนี้เพราะเราบอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่ทางเลือกของฉันแต่เป็นทางรอดหากฉันไม่เดินก้าวต่อ นั่นก็คือทำไมคะ ก็คือคือ มันไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด เพราะฉะนั้นหากฉันกลับไปหรือว่า ไม่เดินต่อนั่นหมายถึงฉันแพ้ แต่ถ้าฉันเดินไปในการเรียนกฎจักรวาลและแรงดึงดูดด้วยการเรียนรู้ลงมือทำ เขาเรียกว่าวันหนึ่งหรือว่าสักวันหนึ่งเราทุกคนถึงจุดหมายปลายทางเราอย่างแน่นอน แต่ใครที่จะรักษาระดับ ใครที่จะรักษาเป้าหมายปลายทางในสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือกำลังจะไป เพราะระหว่างทางที่เราเดินไปมันสำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ทำไมเราถึงบอกว่าใช้ความสุขนำทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะความสุขคือกุญแจไขในทุกสิ่งที่เราทำในความสำเร็จของเรา ทุกๆย่างก้าวเราจงใช้ความสุขค่ะ มันอาจจะมีสิ่งที่เข้ามาบั่นทอนในหัวใจในการไปต่อ แต่เมื่อคุณไม่ล้มเลิกในการไปต่อของคุณ ยังไงคุณก็ถึงเป้าหมายอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วเรามาเจอเจอกันใหม่ในเดน่าวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ